สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะหมวยเรพานั่งรถมาถึงที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะจะพามาเที่ยวตลาดน้องใหม่นะคะเก๋ๆชิคๆแต่ว่าเป็นแบบสินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะแต่ถ้าจะมาตลาดนี้บอกเลยว่าต้องซ้อมยิ้มมาก่อนนะคะเพราะว่าชื่อว่าตลาดอมยิ้มค่ะในนี้นะคะจะมีอะไรขายบ้างจะมีอมยิ้มหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะพี่คะพี่จอดรถก่อนแป๊บหนึ่งหนูลงก่อนนะ
ในสัปดาห์ที่ 2 และ 4 ของเดือน ตลาดนี้จะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยการแสดงพื้นเมืองตามวิถีชนเผ่าต่างๆ เรียกรอยยิ้มจากทุกคนก่อนจะเดินเข้าตลาดกันเลยละค่ะ
มาที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นร้านที่เป็นไฮไลท์ของตลาดนี้เลยนั่นก็คือร้านขนมจีนแป้งหมักแป้งหมักเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง
อ๋อ รสชาติมันก็จะหอมกลิ่นแป้งหมักอะเนาะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอลองทำหน่อยอยากรู้ว่ามันยากไหมถ้าทำแบบนี้
ถ้าบีบมันก็จะยากหน่อยถ้าเราไม่เคยอะเนาะ
มีขนมจีนแล้วน้ำยาล่ะคะมีน้ำยาอะไรบ้าง
มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำพริก แล้วแกงเขียวหวานไก่ ชิมได้นะคะ
ชิมได้
ใช่ค่ะ เอาที่เส้นบีบใหม่ๆมาชิมได้เลยค่ะ
อ๋อเส้นที่หนูทำเองบีบเองเอามากินเองเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากร้านขนมจีนแป้งหมักที่ทำสดๆแล้วนะคะยังมีร้านขนมครกที่ทำสดด้วยสดขนาดไหนแม้กระทั่งโม่แป้งเองตรงนี้เลยใช้แรงเยอะไหม
มาลองดูเองค่ะ
<laughs> มาลองดูเองด้วย พอเจอที่แคะแล้วเนี่ยตะลึงเลยค่ะ <laughs> มันเหมือนอะไร <laughs> อันนี้แม่คิดเองเลยไหมไม้แบบนี้เนี่ย
คิดเอง
เหรอ
ให้เขาทำเอง
ทำไมหนูมองแล้วมันเหมือนที่แคะหูมากมา
ร้อนมันร้อนมือไง
อ๋อช้อนมันร้อนมือ แม่ค้าร้านนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมแต่งแบบไหนเอ่ย
ไทยทรงดำค่ะ
แบบนี้คือแบบไทยทรงดำใช่ไหมคะจะเห็นว่ามีสองแบบเป็นแบบเกาะอกกับแบบปิดมิดชิดหมดเลย
ค่ะ หนูก็เหมือน17 18อย่างนี้ใช่ของแม่ก็เหมือนสาวที่20ขึ้นไปหรือแต่งงานแล้ว
เหรอ อ๋อถ้าอย่างคำว่าอร่อยของไทยทรงดำอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีแบบภาษาพูดไหม
แจ๊บค่ะ มีค่ะ
มีคำว่า
แจ๊บค่ะ
แจ๊บเหรอคะ
แจ๊บแจ๊บแจ๊บแต่แจ๊บวาอร่อยมากๆค่ะ
อย่างไทยทรงดำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นเกาะอกจะอายุประมาณสัก17-18อย่างแม่เนี่ยเท่าไหร่ดี10เท่าไหร่ดี
15 15 15 15
วันนี้ขายอะไรบ้างคะเนี่ยขายอย่างบ้าง
มื้อนี้ขายพริกแกงค่ะพริกแกงพริกแกงขนม
พริกแกง
แกงเผ็ดแกงส้ม
อันนี้นะคะ ข้าวหมากหวาน
ข้าวหมากหวานแม่นแม่นแม่น
แม่นบอก อย่างนี้นะ
ชิมได้เลยชิมได้เลย
อันนี้เป็นทองม้วนทองม้วนกล้วยเหรอ
ใส่กล้วยแล้วก็ใช้สีจากแก้วมังกรค่ะ
อ๋อ
สีที่เห็นจะเป็นจากแก้วมังกร
อันนี้จะออกสีออกม่วงๆนิดนึง อร่อยอ่ะเหมือนกินกล้วยกวนเลยอ่ะอันนี้แกงอะไรคะแม่
แกงหน่อส้ม
หน่อส้มคือส้มมันเปรี้ยวใช่ไหมแต่คนไทยจะเรียกว่าหน่อไม้เปรี้ยวใช้คำว่าเปรี้ยวแทนคำว่าส้ม ว้าวได้มาแล้วนี่น่ารักไหมอะทำแบบถุงกระดาษนะคะทำมาเป็นอย่างนี้เลยเป็นตะกร้าอย่างนี้ใส่อะไรรู้เปล่าสาคูไส้หมู วันนี้มาที่ตลาดอมยิ้มค่ะคุณผู้ชมก็จะพามาดูประกวดอมยิ้มนะคะจากแม่แม่ทั้งหลาย <laughs> ถึงกับขำเลย <laughs> เดี๋ยวจะให้แม่แม่แต่ละคนยิ้มให้ดูว่าใครยิ้มสวยสุด เอาไหม
ขึ้นเลย
<laughs> ฟันยังไม่ขึ้นอีกเหรอแม่เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยเกิน500จริงไหมคะแม่
เรากลัวจะถึง
<laughs> น่ากลัวจะถึงด้วยใช่ไหม
นะหรือจะเกิน
เกินเหรอ
นี่คนเดียวก็จะเอาแล้วเต็มร้อยอ่ะ
ถ้าว่าคุณผู้ชมนะคะอยากมาที่ตลาดอมยิ้มค่ะก็มาได้ที่นี่เลยเนาะเปิดวันไหนบ้างคะแม่
ค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นเนาะมาเจอกันได้ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
สถานที่อยู่ที่วัดอะไรเอ่ย
วัดตลาดควาย
วาปีสุทธาวาส
ปีสุทธาวาส
พูดไปก็หัวเราะไป เอาเป็นว่ามาตามแผนที่นี้เลยค่ะคุณผู้ชม ขับรถจากตัวเมืองราชบุรีมาทางอำเภอสวนผึ้ง ใช้เส้นทางราชบุรีผาปก ขับตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นป้ายทางเลี้ยวเข้าวัดก็เลี้ยวตามเส้นทางมาเลยค่ะ มาที่นี่นอกจากจะได้เที่ยวตลาดแล้วยังมีศูนย์วัฒนธรรมและโรงทอผ้าอีกด้วย รับรองว่ามาตลาดนี้จะอิ่มท้องและอิ่มสุข ได้รอยยิ้มกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ